สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำ ข้าวผัดฮอทดอกอร่อยๆทานกันนะครับ นี่ครับหน้าตาน่ารับประทานเลยนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันเลยครับว่าเราทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาข้าวนะครับผมใช้ข้าวเย็นนะครับเอามาบี้ๆก่อนนะครับ ผมใช้ประมาณ1ถ้วยนะครับ ตรงนี้ข้าวเย็นผมแช่ตู้เย็นไว้ครับ ตามด้วยไข่นะครับเดี๋ยวเราจะตอกไข่ก่อนครับ ผมใช้ไข่ไก่3ฟองนะครับ ตอกลงไป ผมจะทำการแยกไข่แดงออกครับ ใช้ช้อนตักออกเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะเอาไข่แดงนะครับมา ผสมกับข้าวสวยของเราก่อนนะครับผมใช้ช้อนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ อย่างนี้ครับก็จะได้ข้าวเป็นลักษณะสีเหลืองทองสวยเลยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ข้าวผัดของเราสีสวยนะครับจะออกสีเหลืองทอง ต่อไปผมก็มาหั่นหอมหัวใหญ่นะครับผมใช้1หัวนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ เราก็หั่นเตรียมไว้เลยครับ ต่อไปถั่วฝักยาวผมใช้ประมาณ4ฝักนะครับหั่นเป็นท่อนเล็กๆครับ ประมาณนี้ครับ หั่นเตรียมไว้เลย ต่อไปก็คือแครอทนะครับแครอทเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าครับ เพิ่มสีสันของข้าวผัดให้น่ารับประทานนะครับแครอท หั่นเตรียมไว้ครับ ต่อไปก็จะเป็นฮอทดอกของเรานะครับตรงนี้ผมก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ หั่นเป็นท่อนสี่เหลี่ยมนะครับ หั่นเป็นท่อนๆท่อนเล็กท่อนใหญ่ก็ตามชอบได้เลยนะครับ โอเคเราก็ได้แล้วนะครับนี่ครับ ส่วนผสมทั้ง4อย่างนะครับ เราจะทำการผัดตรงนี้ก่อนครับ ผมใช้กระทะตั้งไฟนะครับ ไฟกลางๆ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ ใส่หอมใหญ่ลงไปก่อนครับ ตามด้วยแครอทครับใส่ลงไป แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ฮอทดอกของเราใส่ลงไปครับ ตรงนี้เราจะผัดให้สุกหอมเลยนะครับ ผมเติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยพริกไทยป่นครับใส่ลงไปครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ครับ ตรงนี้ผมจะตัก พักไว้ก่อนนะครับ ตักพักไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราจะมาผัดข้าวกันนะครับ นี่ครับก็ได้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมใช้น้ำมันพืชนะลงไปเล็กน้อยครับ ข้าวที่เราคลุกเคล้าไข่แดงไว้ครับใส่ลงไป ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาผัดข้าวนะครับ ให้ร่วนซุยเลยนะครับ การใช้ไข่แดงผสมข้าวก่อนนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้สีข้าว ผัดของเราสีเหลืองทองสวยเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวเราผัดข้าวตรงนี้ให้สุกก่อนครับ เมื่อข้าวของเราร่วนซุยดีแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะใส่ไข่ขาวลงไปนะครับ ไข่ขาวที่เราแยกไว้ครับใส่ลงไปเลย ตรงนี้ก็ผัดให้ไข่ขาวเราสุกนะครับ สีเหลืองทองสวยเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองมาทำทานกันนะครับ ข้าวผัดฮอทดอกนะครับ นี่ครับก็ได้อย่างนี้แล้ว แล้วก็ใส่เครื่องที่เราผัดไว้ลงไปครับผสมเลย แล้วก็ปรุงด้วย ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาครับ น้ำตาล แล้วก็พริกไทยนะครับ ใส่ลงไป ในขั้นตอนนี้เราผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ผัดอีกสักครู่ก็เป็นอันใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ส่วนผสมทั้งหมดผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เพื่อนๆก็เข้าไปเปิดดูได้นะครับ และก็ในช่องอร่อยจังนะครับ ก็มี เมนูอื่นๆอีกหลากหลายมากมายเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับ กลิ่นหอมน่ารับประทานเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากครับ แล้วก็งบประมาณก็ไม่เยอะนะครับ ต่อไปเราก็ตักเสิร์ฟเลยนะครับ นี่ครับได้เรียบร้อยสำหรับข้าวผัดฮอทดอก โรยด้วยงาขาวคั่วนะครับ และก็งาดำคั่วเพิ่มสีสันให้น่าทานนะครับ นี่ครับสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับเพื่อนๆ ก็ ลองมาทำทานกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ